กี่พันค่อมนะลุงเนาะ
ค่อม
นี่ห่อราคาก็จะอีกแบบนึง
ใช่ใช่
ครับผม300
เดี๋ยววันที่
แต่ก็สวยเนาะ
14หักที่ไอ้กระบองสี่นะกิโล400
โอ้มีกิโลละ400ด้วย
มี
อันนี้300
อันนี้200
200อันนี้300
ห่ออันนี้ห่ออันนี้ไม่ห่อ
ห่อ สวยๆนะครับ จากสวน สวนลุงตี ลิ้นจี่คัดพิเศษ สวนลิ้นจี่ครับนี่มา สวนลิ้นจี่ แบบห่อครับราคาจะแพงหน่อยครับแบบห่อ เอามาเล่นสวน สวนลุงตีครับ สงคราม สดๆครับ สวยๆนะครับ สวยๆ นี่น้องลูกเกดไม่ได้มาครับ สดๆจากสวนครับ ลองน้ำ ลุงตีครับวันนี้ มาสวนลุงตี สมุทรสงคราม